ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำกล้วยนะคะ มาให้น้องมีนาและน้องตุลาแล้วก็แม่พังวันดีนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้าน ของแม่พังวันดีนะคะ เดี๋ยวเรา จะพาไปหาแม่พังวันดีกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงแม่พังวันดีและน้องตุลาตัวเล็กของเราแล้วนะคะ
ไม่รู้ไอ้มีมีดบ่ครับ
มากับคนรักนะคะ
สวัสดีครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องใหม่ของควานรักด้วยนะครับผม ช่องช้างวัฒนธรรมนะครับผมสีดอขุนเงินนะครับผม
ค่ะ
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาเจอควานอูนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ค่ะ
ควานอูนะครับ ผู้ดูแล
กล้วยหวีใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ช้างช่วยกันกับพี่เล็กนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอากล้วยที่สุกๆนะครับ ให้กับ สาว
ค่ะ เดี๋ยวเราพาพี่ๆ FC นะคะ ไปดูน้องมีนา
ๆคุณอูครับเอาสารมาปูผมนะครับ
จ้าสวยๆน้องมีนา น้องมีนา น้องมีนาน่ารักมากเลยค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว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 ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ควรรักกับควร ลอยป้อนนะคะ
โวยวายแล้วครับเอาสวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีเป็นหรือเปล่าสวัสดีจ้าโอ้
มาทีไรนะคะ
ดูนะครับผม
หนูก็ชอบแต่นมของแม่พังวันดีนี่แหละค่ะ
นี่มานี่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 
นั่นเลยค่ะ คนรักนะคะก็ได้ป้อนนะคะ แม่พังวันดีนะคะ
จ้ามีนาเร็วจ้า
คนรักก็ได้มาป้อนนะคะ คนหลอยก็เป็นคน ตัดนะคะ
ยังไม่สุกครับผม มีสุกบ้างไม่สุกบ้างยังไม่ทันนะครับผม
ค่ะ
ได้มาแค่ สี่เครือนะครับผมเดี๋ยวให้
ค่ะ
สวัสดีจ้า สวยๆเร็วจ้า วันนี้พี่เล็กไม่อยู่นะครับผม
ค่ะ
เดินทางเข้าบ้านนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่กินด้วยนะครับ ดูนะครับ
ดูนะคะ ดูน้องตุลานะคะ ดู เหมือนอยากออกนะคะ
มีการโวยวายนะครับ เสาหลุดเลยนะครับ โวยวาย
ค่ะ
หิวมากนะครับ
นี่ก็ควรทิวนะคะ
สวัสดีครับ
ช่องไหนคะ
ช่องฟังคันนินครับ
ค่ะ
ตัวเล็ก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะกินนะครับผมเดี๋ยวให้แม่
จะให้ควรทิวป้อนแม่พังวันดีด้วยนะคะ ควรรัก
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับป้อนเลยครับผม
มาคนลอยป้อน คนลอยให้หนูป้อนนี่หน่อย ให้หนูป้อนแม่ น้องมีนาหน่อย คนลอยมาจับกล้องให้หนูหน่อย จับกล้องให้หนูหน่อย
ครับผม
จ้าสวยๆจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ FC ก่อน สวัสดีค่ะ กล้วยนี้ก็หวีใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งให้แม่พังวันดีด้วย น้องมีนาด้วยนะคะ กินเยอะๆนะคะ น้องกินได้เยอะอยู่ค่ะ ดูน้องมีนาขอนะคะ
ครับผม
ป้อนทีละหน่อยค่ะ ป้อนน้องทีละหน่อย เอา
ให้กับแม่พังวันดีด้วยแล้วก็น้องมีนาด้วยนะครับผม ฝั่งนู้นจะให้ควานลอยนะครับ
ฝั่งนู้นนะคะจะให้ควรรักนะคะ เป็นคนป้อนแม่พังวันดีนะคะจะให้ควรลอยป้อนน้องมีนานะคะ
มันจะอร่อยมากนะครับดูเคี้ยวนะครับ
กินมาก่อนกินมาก่อน
ยิ้มไปก่อน <laughs> ไม่พอไม่พอ
ถ้าโตนะครับโตกว่านี้นะครับแล้วก็
น้องน่ารักมากเลยนะคะ
กล้วยได้นะครับ มากกว่านี้นะครับผม ตอนนี้ก็ ง่ายๆคล้ายกับทารกนะครับ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพาคนหลอยไปดู น้องตุลากันนะคะ คนหลอยเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ครับผมเพิ่งมาครั้งแรก
ค่ะ หลังจากติดภารกิจหลายวัน
ครับผม
ค่ะ นะคะ แล้วก็ ดูนะคะ ดูความผูกพันนะคนหลอยก็ได้มาป้อนแม่พังวันดีนะคะ
นี่ก็ ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ
ป้อนไปเรื่อยๆ ดูความน่ารักของน้องตุลานะคะ เหมือนนางจะพยายามออกจากคลอกนะคะ
กินไม่ได้ครับยังเล็ก
ดูน้องอ้อนนะคะ นางจะออกนะคะ ดู คนเยอะมากเลย เอ๊ะ ถ้าว่า ออกใหม่ๆเนี่ยเขาให้อาบน้ำได้ปะ
ยังครับผม
อ๋อ นะคะ แม่นางก็กินไปเรื่อยๆนะคะ แววตาของนางนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูน้องตุลากันว่าน้องตุลาเล่นอะไรนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูแววตาของนาง
มีคนมาบ่มื้อนี้
น้องน่ารักมากเลย ดูค่ะดูนางจะออกนะคะ เพิ่งออกได้ไม่ถึง14วันเลยนะคะแข็งแรงมากนางจะพยายามออกมาวิ่งเล่นนะคะ <laughs> ตึ้งตึ้งตึ้งนิ่งเลย แข็งแรงมากเลยค่ะ ดูนม แม่พังวันดีหนูสะออนแต่นมแม่พังวันดีนะคะ
เลยพี่ จะไปตัดออกเฮ็ดหยังก่อนเถอะเออมึงบ่ต้องเป็นห่วงดอกหนวดกูข้าวเดียวกันยาว
รักมาถือเอาเด้อ ติดกล่องไว้
จะกินอะไรคะ <laughs> น้องกินยังไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุก
ค่ะ ก็ฝากพี่ๆ FC นะคะช่วยกดไลค์ช่วยกด Subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เพื่อได้ทำคลิปดีๆมาให้พี่ๆ FC ได้ดูนะคะก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับผม